สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เล่าเรื่องหลอน วันนี้จะมาอ่านนิยายเล่าเรื่องหลอน ตอนตำนานผีกระสือกันนะคะ รับชมรับฟังได้เลยค่ะ ตำนานผีกระสือ จากอดีตถึงปัจจุบัน ราตรีเงียบสงัด ท้องฟ้ามืดมิดประดับประดาด้วยดวงดาราที่ส่องแสงระยิบระยับ แสงจันทร์สีนวลอ่อนโยนสาดส่องลงมายัง กระท่อมไม้หลังเก่าที่ตั้งอยู่ริมชายป่า เสียงจิ้งหรีดเรไรประสานเสียงขับกล่อมราวกับจะเล่าขานเรื่องราวอันลึกลับที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ภายในกระท่อม แสงตะเกียงสลัวไหววูบยายเผาหญิงชราผู้มีใบหน้าเหี่ยวย่นราวกับเปลือกไม้ นั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ถัดไปข้างๆ คือเด็กหญิงมะลิผู้มีดวงตากลมโตใสกระจ่าง กำลังตั้งใจฟังเรื่องเล่าจากผู้เป็นยายอย่างใจจดใจจ่อ มะลิเอ้ย เสียงแหบพร่าของยายเผาค่อยๆเอ่ยขึ้นทำลายความเงียบสงัด เจ้ารู้จักกระสือไหม เด็กหญิงมะลิส่ายหน้าเบาๆผมยาวสลวยไหวตามการเคลื่อนไหว ไม่ขยายหนูเคยได้ยินแต่ชื่อ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง ยายเผาคลี่ยิ้มบางๆ ดวงตาที่เคยสดใสในวัยเยาว์หรี่ลงเล็กน้อยเมื่อหวนรำลึกถึงอดีต กระสือน่ะ มันมีมานานแสนนานแล้ว ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของเราเสียอีก แล้ว ผีกระสือมีที่มาจากตำนานโบราณอย่างไรคะยาย มะลิถามด้วยน้ำเสียงใสซื่อเจือด้วยความอยากรู้อยากเห็น ยายเผาทอดสายตา ออกไปยังความมืดมิดนอกหน้าต่าง ราวกับกำลังมองทะลุผ่านห้วงเวลา เรื่องเล่าขานกันมาหลายชั่วอายุคน ว่ากระสือแต่เดิมก็เป็นคนธรรมดานี่แหละหนา เป็นคนธรรมดา แล้วทำไมถึงกลายเป็นกระสือได้ล่ะคะ มะลิถามต่อ มันมีหลายสาเหตุ ยายเผาอธิบายเสียงต่ำ บางคนก็ว่าไปร่ำเรียนวิชาอาคม แต่ประพฤติผิดครู ทำให้ของเข้าตัว บางคนก็ว่าเผลอกินของต้องห้าม ของที่ไม่ควรกิน วิญญาณร้าย หรือพลังอำนาจมืด ก็เลยเข้ามาสิงสู่ แล้วทำไมถึงต้องลอยหัวออกจากตัวด้วยคะยาย น่ากลัวจังเลย เด็กหญิงตัวน้อยถามพลางกอดแขนยายแน่น นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ผู้คนหวาดกลัวมันนัก ยายเผาลูบศีรษะหลานเบาๆ ในยามค่ำคืน เมื่อถึงเวลาของมัน ศีรษะและเครื่องใน ไส้พุง ของกระสือจะลอยออกจากร่าง ทิ้งไว้เพียงแต่ตัวเปล่าๆที่นอนแน่นิ่งอยู่ แล้วมันลอยไปไหนคะ มะลิถามด้วยความตื่นเต้นและคนหวาดกลัว มันจะล่องลอยไปในความมืดมิด ยายเผาตอบ มีเพียงดวงไฟสองดวง สีแดงก่ำส่องประกายวาววามนำทาง ว่ากันว่ามันจะออกหากิน แสวงหาของสกปรก เลือดสดๆ น้ำคร่ำของหญิงที่เพิ่งคลอดบุตร น่ากลัวจังเลยค่ะยาย แล้วทำไมคนสมัยก่อนถึงกลัวกระสือมากขนาดนั้นคะ ก็เพราะความเชื่อไงล่ะหลาน ยายเผาถอนหายใจแผ่วเบา คนสมัยก่อนเชื่อว่ากระสือเป็นภัยร้าย มันจะเข้ามาทำร้ายผู้คน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กเล็กและหญิงมีครรภ์ ใครที่อ่อนแอก็จะตกเป็นเหยื่อของมันได้ง่ายๆ ณ หมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบแห่งหนึ่งในปัจจุบัน เรื่องราวของผีกระสือดูเหมือนจะเป็นเพียงตำนานเก่าแก่ที่เล่าสืบทอดกันมา เด็กๆอาจจะฟังเป็นนิทานก่อนนอน ผู้ใหญ่บางคนอาจจะหัวเราะเยาะว่าเป็นเรื่องงมงาย แต่ใครจะรู้เล่าว่า เงามืดแห่งอดีต อาจจะยังคงซ่อนเร้นอยู่ในเงามืดของปัจจุบัน ในบ้านไม้สองชั้นที่ทาสีซีดจางตั้งอยู่ไม่ไกลจากชายป่า มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อแตงโม เด็กหญิงวัย6 ขวบ ผู้มีแก้มยุ้ย ดวงตากลมโตเป็นประกายสดใสและเสียงหัวเราะที่สดชื่นราวกับเสียงกระดิ่งลม ไม่มีใครในหมู่บ้านล่วงรู้เลยว่า ในร่างเล็กๆนั้น มีวิญญาณร้ายจากตำนานโบราณสิงสถิตอยู่ ยายแป้น กระสือร้ายในตำนาน ซึ่งปัจจุบันได้เข้ามาอาศัยอยู่ในร่างของเด็กหญิงแตงโมอย่างเงียบเชียบ ไม่มีใครรู้ว่าวิญญาณของยายแป้นเข้ามาอยู่ในร่างของแตงโมตั้งแต่เมื่อไหร่ อาจจะเป็นตั้งแต่วันที่เธอเกิด หรืออาจจะค่อยๆแทรกซึมเข้ามาเมื่อเธอเติบโตขึ้นทีละน้อย สิ่งที่ทุกคนรับรู้คือ เมื่อเด็กหญิงแตงโมอายุย่างเข้าสู่ปีที่ 6 ความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่แฝงไปด้วยความน่าสะพรึงกลัว ก็เริ่มปรากฏให้เห็น ในคืนเดือนมืด ขณะที่ทุกคนในบ้านหลับไหล แตงโมมักจะรู้สึกถึงความกระวนกระวายอย่างประหลาด ความรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังจะหลุดลอยออกจากตัวเธอ ความรู้สึกเย็นเยียบที่แล่นริ้วไปทั่วกระดูกสันหลัง แม่จ๋า เสียงเล็กๆของแตงโมละเมอในความมืด หนูรู้สึกไม่สบายเลยค่ะ ผู้เป็นแม่ที่นอนอยู่ข้างๆจะลูบศีรษะลูกเบาๆด้วยความอ่อนโยน ไม่เป็นไรนะลูก ฝันร้ายหรือเปล่า แต่สิ่งที่แตงโมรู้สึกนั้นไม่ใช่แค่ฝันร้าย มันคือการเริ่มต้นขององค์การรวมกัน การหลอมรวมระหว่างจิตวิญญาณอันชั่วร้ายของยายแป้น กับร่างกายที่บริสุทธิ์ของเด็กหญิงแตงโม เมื่อถึงยามรัตติกาล บางครั้ง ชาวบ้านที่ตื่นขึ้นมากลางดึกอาจจะเห็นแสงประหลาด แสงสีแดงเรืองรอง ลอยละล่องอยู่เหนือหลังคาบ้านของแตงโม แสงนั้นจะเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว วูบวาบหายไปในความมืด แล้วก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งในที่ที่คาดไม่ถึง เมื่อคืนฉันเห็นอะไรแปลกๆแถวบ้านยายแตงโมด้วยนะ ป้าสายบัวเพื่อนบ้านคนหนึ่งเคยกระซิบกระซาบกับเพื่อนบ้านคนอื่นๆในตลาดตอนเช้า เหมือนมีดวงไฟสองดวงลอยไปลอยมา น่ากลัวชะมัด จริงเหรอป้า หรือว่าป้าตาฝาดไป ลุงมานะถามด้วยความสงสัย ไม่ผิดแน่แน่ฉันเห็นกับตาตัวเอง ป้าสายบัวยืนยันเสียงหนักแน่น แสงมันวาวมันวาวแดงแดงเหมือน ป้าสายบัวเงียบไปครู่หนึ่งราวกับไม่อยากจะเอ่ยคำนั้นออกมา เหมือนอะไรหรือป้า คนอื่นๆถามด้วยความอยากรู้ ป้าสายบัวสูดลมหายใจลึก เหมือนดวงตาของกระสือไม่มีผิด คำพูดของป้าสายบัวสร้างความหวาดหวั่นให้กับหลายหลายคนในหมู่บ้าน เรื่องเล่าตำนานผีกระสือที่เคยเลือนหายไปจากความทรงจำเริ่มกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง แต่ไม่มีใครกล้าเชื่อมโยงแสงประหลาดนั้น กับเด็กหญิงตัวน้อยที่แสนจะน่ารักอย่างแตงโม ชีวิตประจำวันของแตงโมยังคงดำเนินไปอย่างปกติ เธอไปโรงเรียน เล่นกับเพื่อนๆ หัวเราะและร้องไห้เหมือนเด็กทั่วไป แต่ในยามค่ำคืน เมื่อพลังอำนาจมืดเริ่มครอบงำ ดวงตาของเธอก็จะเปลี่ยนไป แววตาที่เคยสดใสจะแปรเปลี่ยนเป็นความว่างเปล่า เย็นเยียบ และน่าสะพรึงกลัว แตงโม ทำไมวันนี้ดูเงียบเงียบจังเลยลูก แม่ของแตงโมถามด้วยความเป็นห่วง หนู หนูปวดหัวนิดหน่อยค่ะแม่ แตงโมตอบเสียงแผ่วเบาดวงตาหลุบต่ำ ผู้เป็นแม่ลูบศีรษะลูกด้วยความรัก โดยที่ไม่รู้เลยว่า ความเจ็บปวดที่แท้จริงของลูกสาว ไม่ได้มาจากอาการป่วยทางกาย แต่มาจากการต่อสู้ภายใน ระหว่างจิตสำนึกของเด็กหญิง กับวิญญาณร้ายที่พยายามจะควบคุมร่างของเธอ เมื่อใดกันเล่า ที่วิญญาณยายแป้นจะสามารถครอบครองร่างของแตงโมได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อเด็กหญิงเติบโตขึ้น หรือว่าอำนาจมืดนั้นกำลังค่อยๆแผ่ขยายอิทธิพลทีละน้อย จนกระทั่งเด็กหญิงผู้บริสุทธิ์ กลายเป็นกระสือร้ายในที่สุด ความลับดำมืดที่ซ่อนอยู่ในร่างของเด็กหญิงแตงโมกำลังจะถูกเปิดเผย ความหวาดกลัวจากอดีตกำลังจะกลับมาเยือนหมู่บ้านแห่งนี้อีกครั้ง ในรูปแบบที่ไม่มีใครคาดคิด สวัสดี ขอบคุณค่ะ